FA ครับมาแล้วแมนยูเจอศึกหนักตั้งแต่รอบ 3 ต้องเปิดบ้านต้อนรับไบรตันทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกัน โอ้โห ใครจับฉลากวะเนี่ย ก็ในสัปดาห์นี้นะผมก็เป็นสัปดาห์ของฟุตบอลถ้วย FA ครับนะ ถ้วยฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะผมคู่บิ๊กแมตช์นะผมหนีไม่พ้น ManchesterUnited ต้องเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะผมซึ่งเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะผมโอ้โหแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้นะผมเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะถ่ายทอดสดทางช่องโมโนแม็กเช่นเคยนะครับผม manunited นะผมเจ้าบ้านเนาะผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนแบ็คขวาเดียโกดาโลแบ็คซ้ายลูกชอเซนเตอร์ฮาล์ฟนะผมไอเดนเฮเวนจับคู่กับลิซันโดมาเตเนสคู่กลางเป็นกาเซมิโลและมานูเอลอูกาเต้แนวรุก 3 ตัวนะผมฝั่งขวามาเตอุสคุนยาฝั่งซ้ายแพทริกดอกูแล้วก็ตรงกลางบรูโน่แฟร์นันและศูนย์หน้าตัวเป้านะผมเบนยามินเชสโก